หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเจ็ดตัวเจ็ดตัว
โอเค ได้แล้ว ลืมปรับเสียง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะ สวัสดีครับ <coughs> โอ้ hello my brother hello Tipsy สวัสดีครับมอพริก <laughs> เคแมนอย่าพึ่งนะน้อง อย่าพึ่งนะ อ่ามีคนมีคน donate เข้ามาแล้วอะแป๊บหนึ่งนะครับผมขอดูก่อน สักครู่นะ สวัสดีทุกคนเลยนะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ stream ทีไรเริ่มใหม่ทุกทีม <coughs> มันธรรมดาครับเพราะเพราะเราไม่ได้เล่นต่อเนื่องนะ พริกละพี่ซื้อมาแล้วเคแมนแต่รอแป๊บหนึ่งนะพี่เพิ่งกินข้าวไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวพุ่ง <laughs> ถ้าพี่กินตอนนี้เดี๋ยวพุ่งไม่ใช่อะไรหรอก สวยอยากดูทำไมพี่สร้างบ้านใหม่อ่ะอ๋อวันนั้นพี่เล่นเซิร์ฟคลั่งครับวันนั้นพี่เล่นเซิร์ฟคลั่งตอนนี้เซิร์ฟมันจบไปแล้วครับผมตอนนี้เซิร์ฟคลั่งมันจบไปแล้วนะ ดักเรือเหรอพี่อ๋อนี่ไง เรือมันมานานแล้วครับไม่ไม่น่าจะทันนะ ผมเผื่อเผื่อไว้นะครับว่าเผื่อไอ้พวกที่มันไปเรือมันจะวิ่งกลับมาทางนี้นะ เดี๋ยวเราทิ้งอะไรที่มัน ping มากเลยว่ะทุกคนนะครับ ping ประมาณร้อยสี่สิบตอนนี้ของผม โหมดอะไรครับตอนนี้อยู่เซิร์ฟมาตรฐานครับแต่เป็นของจีนนะไม่ใช่ของไทยเฮ้ยเก็บของช้ามากเลยว่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนผมเอาพริกก่อนนะเมื่อกี้น้องน้องเคแมนเขา donate มาแล้วหนึ่งร้อยนะวันนี้เขาบอกขอให้กินพริกโชว์หน่อย สวัสดีครับมามาแล้ว สอนยิงหน่อยสอนยิงวันนี้ไม่น่าจะไอ้นี่ครับสอนยิงในคลิปอย่างนี้มันสอนลำบากนะครับกระสุนผมน้อยนะครับ หมดแล้วพี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะรอรอแฟนผมอ่านไอ้ส่งรายชื่อมาแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมอ่านให้นะครับ เนี่ยทุกคนวันนี้เคแมนเขาออนมาแล้วนะครับเอ้ยเออโอนมาแล้วหนึ่งร้อยนะครับเนี่ยพริกเห็นปะผมไปซื้อมานะครับเขาบอกว่าส่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านก่อน เขาบอกว่านำเข้ามาจากอินเดียทุกคนนะเป็นพริกที่นำเข้าจากอินเดียซึ่งมันเผ็ดมากนะฮะเราก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนี่ย นำเข้าจากอินเดียผมซื้อมาเม็ดละประมาณ สองพัน บาทนะฮะ เอามากินเม็ดละร้อยทุกคนนะคิดดูว่าผมสายเปย์แค่ไหนเนี่ย <laughs> ทวงทวงเวลานี่ว่ะ <laughs> เนี่ยทุกคนดูดูพริกโอ้โหเม็ดหนึ่งแบบ เท่านิ้วก้อยอ่ะทุกคนนะครับ เท่านิ้วก้อยจริงๆนะอ่านี่ <laughs> มึงโอ้โหเคแมนมันถูกไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ <laughs> เท่าของพี่เลย โอ้โหเออผมว่ามันมันร้อนห้อนท้องวับวาบห้อนท้องวับวาบ มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนอันที่ผมกินวันนั้นอะทุกคน กูโอ้กูเชื่อแล้วพริกพริกนำเข้าจากอินเดีย พี่อมตีให้ดูหน่อย พี่เป็นช่องรีวิวแล้ว <laughs> แค่แค่เคี้ยวนะโอเคป่ะกลืนพี่ว่าไม่ไหวว่ะเคแมนมันแสบท้องมากเลยอะนะแค่อันแรกพี่แป๊บนึงเจอคนว่ะ แค่อันแรกพี่ยังแสบท้องเลยอะแต่เดี๋ยวจะเคี้ยวให้หมดนะครับจะพยายามเคี้ยวเคี้ยวให้หมด แบบกลิ่นเวลามันไปอยู่ในปากอะทุกคนมันแบบมันเหี้ยจริงๆอะนะครับ กลิ่นเวลาไม่ได้อ่านแชทแป๊บนึงนะมันผมเจอคนว่ะ มันเห็นผมละ เนี่ยเห็นไหมทุกคนมัน มันจะยิง damage มันจะขึ้นช้ามากเลยเนี่ยเอาปืนไปดิ เดี๋ยวพี่ขอยาหน่อยพี่จะตายวะ โหของยาของของเยอะเลย เฮ้ยมียาแจม สปริงหกอันเลยเก็บไปดิ เกาะนี่เกาะกระดูกที่พี่ มันยิงยากมากนะครับทุกคนผมต้องพยายามหลบ damage แบบหลบเยอะๆเลยนะครับเพราะว่า จีนเขายิงยิงปั๊บอ่ะกระสุนมันจะเข้าตัวผมเลยนะครับกระสุนมันจะเข้าตัวผมเร็วมากนะครับแต่ผมยิงเขาอ่ะกระสุนกระสุนแบบเข้า เข้าน้อยนะครับ โอเค เฮ้ย โอ้โห แป๊บหนึ่ง เอาอะไรเนี่ย เองมีชุบปะสวยสวย อยู่ไม่ได้แล้วว่ะตรงนี้เนี่ยเห็นป่ะทุกคนเก็บของยังเก็บไม่ค่อยขึ้นเลยครับ เก็บ แป๊บนึงนะต้องดูคนดีๆครับ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ เยอะว่ะเคมไอ้ กายพี่ว่าเราต้องถอยแล้วล่ะ ถอยก่อนถอยก่อน ยาพี่หมดละ เล่นยากนะครับ ถ้าโดนเยอะๆอย่างนี้กลเบามัน มันดีเลย์แล้วเรายิงไม่ค่อยตายนะ มันยิงตายช้า มันยิงตายลำบาก ขอปั๊มยาก่อน มันตามมาแล้วนะเคแมน เฮ้ย <laughs> แม่งจะเรียกเคแมนอย่างเดียวเลย ยังติดใจกับเคแมนอยู่แป๊บหนึ่งนะเคแมน ถอยไปกินพริก <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน เจอคนข้างหน้าเอามันก่อน
ยังไม่ถึงบ้านเลย
เอาเหรอ เออ เดี๋ยว ให้มันเข้าไปบ้านเราอะ
ไม่ใช่บ้าน
มันมีปืน
มันเป็นที่สอน
โอ้ ไอ้นี่เยอะเลยว่ะ ของ ของแร่พวกของฟาร์มอะ เฮ้ย บอดี้ฟาร์มาร์สวยสวยเฮ้ย
ลืม
ของพี่เต็มแล้วว่ะ เอ
เดี๋ยวเก็บให้
เก็บหมดไหม พวกเกาะพวกอะไรเก็บไปก่อน หน้ากงหน้ากาก
ของ
โอเค
มา
เก็บละ โอ้บ้านเรายังไกลอยู่เลยว่ะ พี่มอส โอ้ย ห้าร้อยสิบเอ็ดคนดู สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ย้ายบ้านปะล่ะทำตรงนี้เป็นแคมป์ก็ได้
อืม เดี๋ยวเราย้ายบ้านดีกว่าทุกคน เพราะแถวนี้ผมว่ามันไกลไปว่ะ เพราะว่าผมกะจะ live stream แบบเต็มตัวแล้ว ผมจะเล่นเซิร์ฟจีนเป็นหลักหน่อยนะ เพราะว่าเซิร์ฟไทยเราจะเอาไว้ทำคลิปนะฮะ รอบนี้เราได้ของมาเยอะมากเลย เราได้ของมาเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราสร้างของไอ้นี่ก่อนพวก เตาเผาสร้างเพิ่มสักเตาแล้วกันเนาะ Water you want to join me on my second part of my series โอเค bro โอเค มาถึงบ้านแล้ว <laughs> เคแมน เคแมนบอกกินก่อนอย่าเพิ่งย้าย จัดไปเคแมนรอแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ตั้งตั้งไอ้นี่ก่อน ตั้ง หีบเสื้อผ้าก่อน คนดูพร้อมแล้ว แต่คนกินพริกยังไม่ค่อยพร้อมเลย นี่นะฮะทุกคนน้องเคแมนเขา donate มา กันตะพงหนึ่งบาทขอบคุณนะครับ น้องเคแมนเขา donate มาร้อยห้าสิบนะฮะ ซึ่งเราจะทำการ อย่าเรียกว่ากินดีกว่านะ เพราะกินผมว่าผมผมกินไม่ไหวจริงๆเคน้องเคแมน เพราะว่า มันโอ้โหสุดๆจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะเคี้ยวโชว์แล้วกันนะ ดูดิ มันใหญ่มากอ่ะทุกคนนะครับพริกอ่ะ ดูดิ มันเท่ากับนิ้วก้อยผมอ่ะ สองร้อยกลืนไหมพี่ โอ้โห ตายอยู่ตายอยู่ ต้องเอาถุงเอาถุงก๊อบแก๊ปมามาไอ้นี่ไว้ก่อนนะครับทุกคนเผื่อมันอุบิเหตุนะครับ เผื่อมันต้องมันมันอ้วกแตกนะแก๊ป เอานะทุกคนสาม สองหนึ่ง อือหือ รสชาติมันแบบ โอ้ทั้งรสชาติทั้งกลิ่นมันชวนอ้วกมากๆนะครับ แคนเต็มยังพี่มอส เซิร์ฟจีนยังครับ เซิร์ฟจีนยัง แสบข้างปากมากเลยทุกคน That's why I love your stream very <laughs> entertaining. Thank you bro. Thank you so much. คุณเล่นนิ้วเซียนๆผมแนะนำเล่นนิ้วดีกว่า ไม่เห็นเลยทำไมมีแต่คนไม่เห็นวะ ต้องปิดต้องปิดแชทแชทสดออกไปก่อนนะ ต้องปิดแชทสดออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะเปิดใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าห้องนี้มันเป็นห้องอะไรนะครับ ต้องระวังคนหน่อย ผมอาจจะไม่ได้อ่านอ่านแป๊บนึงนะ ผมอ่านไม่ได้อ่านแป๊บนึงนะครับ ขอดูหน้าจอก่อนนะ เฮ้ยห้องเขียว เฮ้ยมีบัตรมีบัตร สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เปิดไมค์ได้ไงเซิร์ฟจีนเปิดได้นะครับห้าร้อย เฮ้ยหกร้อยห้าสิบคนดูแล้ว สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ลองลองพิมพ์ไปว่าวิธีโหลด Last Day เซิร์ฟจีนนะครับ หกร้อยแปดสิบแล้วเวน <laughs> แป๊บหนึ่งทุกคนมันต้องเคี้ยวพริกโชว์แล้วจังหวะนี้ห้าร้อยแปดสิบ ขอออกจากห้องนี้ไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อน จะถึงเจ็ดร้อยไหมเนี่ย หกร้อยแปดสิบเก้าแล้วอ่ะนะครับ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ร้อยสิบสามคนดูแป๊บหนึ่งนะอุ้ยเจ็ดร้อยสองละขอแคป มาเราจะทำการเคี้ยวพริกโชว์กันนะทุกคน อันนี้ผมจะทำการกินพริกนะฮะเพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการขอบคุณคนดูนะครับ สวัสดีเจ็ดร้อยสามสิบคนดู <laughs> Hello bro are you okay? Yeah I'm okay I'm okay. นี่นะครับ สาม สอง หนึ่ง โหน้ำมูกน้ำตาจังหวะนี้มาครบทุกอย่างเลยทุกคนโอ้ยพริก มันมันมีคนอยู่ในในช็อปนะ อ่านี่ไง มันมีแจ้งเตือนมาแล้วอ่ะเกี่ยวกับปิดเซิร์ฟอ่ะ โอ้โหคนเพียบเลยระวังนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าผม on ถ้าผมพี่ครับถ้าผมโอน เก้าพัน แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมอ่านแชทผมไม่ได้อ่านแชท ของเพียบเลย ของทำ ของดีๆเพียบเลย รอเก็บนะพี่เห็นอีกข้างบนตัวหนึ่ง ไม่ได้อ่านแชทแป๊บหนึ่งนะครับคนดูรอแป๊บหนึ่งนะนะครับ ตรงนี้คนมันเยอะ ให้น้องเขาเก็บของไปก่อน มาแล้วนะมาแล้วนะมันกระโดดดูพี่อยู่ ผมกลัวจะเป็นฟาร์มาร์มากเลย สองตัวสองตัว สองตัวเลยว่ะทุกคน โอ้ยสามตัว สามตัวครับทุกคน ไม่ได้ไม่ไม่ได้อ่านแชทแป๊บนึงนะนะครับไม่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์แป๊บนึงนะเฮ้ยมัน raid มัน raid มัน raid เฮ้ยมัน raid ว่ะ เราไม่ไหวแน่เลยว่ะมันเยอะเกินไปนะครับ หนึ่งสองสามเผลอเผลอสี่ด้วยเนี่ย เอ้ยแค่นึงอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โหทุกคนเป็นสิบเป็นสิบเลยจริงๆนะครับ เป็นสิบเลยจริงๆรอบนี้นะครับ เป็นสิบเลยอ่ะ แคนใหญ่ว่ะ ระวังนะระวังนะแคนใหญ่แคนใหญ่ แคนใหญ่ว่ะ ปืนเราไม่แรงด้วยเนี่ยที่ผมเป็นห่วงนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเจ็ดตัวเจ็ดตัวโอ้โหเยอะไปเยอะไป เจ็ดตัวทุกคน ชิบหาย เราเข้าไปเราไม่รอดแน่เลยว่ะ เพื่อความสนุกของคนดูผมจะไม่หนีแล้วกันนะครับผมจะไม่หนีแล้วกันนะ แต่ผมจะทำเป็นที่ยิงก่อน ผมจะพยายามทำเป็นที่ยิงก่อนเผื่อเรา เผื่อเรา ชิบหายแล้ว เยอะมากเยอะมากจริงๆอ่ะทุกคนเยอะแบบเยอะมากๆนะครับ ผม ไม่ชัวร์เลยว่ะ มันพยายมันเลียดบ้านกันเป็นแคลนแบบ เอ้าบั๊กอะไรเนี่ยขึ้นดิ เอาโดนไหนอะ เฮ้ยอย่าลดดิ เอาละครับล่วงไปหลายแล้ว เอ้ยลูกหมด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมา เฮ้ยมันเยอะเกิน เยอะเกิน ไอ้เหี้ย โอเคตรงนี้ไม่มี เยอะไปนะครับมันเยอะไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บเก็บกระสุนเก็บยาเก็บอะไรเท่าที่ผมจะ เก็บได้ก่อน มากันแล้วมากันแล้ว โอเครวมไปหนึ่ง โอ้ยาใหญ่ไม่มี ไอ้ทุกคน ไอ้ ไอ้ตายดิอ้าวมาดิกูมาดิครับ ทุกคนผมไม่ไหวแล้วครับ เลือดผมหมดแล้วโอ้ไม่ไหวครับ เฮ้ยไม่ไหวอ่ะมันเยอะเกิน โอ้ยน้ำมูกไหลเลย มันเยอะเกินนะฮะ เราจะมาทำการ กลิ่นมันช่างสุดยอดไปเลยทุกคนนะ เดี๋ยวเวลาเวลาทุกคนนะครับ มันมันเวลา ของเคแมนบางทีเคแมนทำอย่างนี้ใช่ป่ะเคแมนนะแบบนี้ป่ะ <laughs> นะครับเราจะทำการ อืม รสชาติอย่างนี้รู้สึกว่าจะเป็นพริกที่เอ่อเกิดมาแล้วประมาณ หนึ่งหนึ่งถึงสองเดือนนะทุกคนนะดูจากความยาวและก็ขนาดนะครับน่าจะไม่มีไม่ไม่ผ่านการใช้งานมาก่อนนะครับเราน่าจะเป็นคนแรกนะที่จะได้ประเดิมพริกอันนี้นะครับ คำเดียวคำเดียวเลยพี่คำเดียวมันไม่ท้าทายมันต้องมันต้องค่อยๆกัดไปอย่างเซ็กซี่นะเดี๋ยวผมจะกินแบบเซ็กซี่ให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวผมจะกินแบบเซ็กซี่ให้ทุกคนดูนะ
I believe I can fly. I believe.
ไม่ใช่บอทแล้วครับคนคนคน คนนะระวังระวังตรงหินหน้าพี่เนี่ยซ้ายมือ มีปืนด้วยนี่หว่ากูนึกว่าไม่มี แต่มันไม่มียาว่ะ โห พวกนี้มันเก็บของมาบานเลยว่ะ ช่อง YouTube เต็ม เออว่ะ <laughs> ลืมเคแมนเลย แป๊บหนึ่งทุกคน เคแมนจะเอาแบบกินแบบเซ็กซี่หรือกินแบบร้อนแรงอะ ฮะ เคแมน อ่า เราต้องสูดดมกลิ่นมันเข้าไปในปอดลึกๆก่อนนะ เปิดเพลงไม่ได้ครับ มันจะติดลิขสิทธิ์นะ มันจะติดลิขสิทธิ์นะ เปิดเพลงไม่ได้เนาะ ร้อนแรงนี่มันต้องแบบผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะ มันต้องแบบ เกมนี้นี่ต้อง อกอกหักกันเป็นแถวอะสายปากลำบากตูด พี่ไปแอร์หน่อยเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปแอร์กันเนาะ เจอเจอคน โอ้โห ไม่มีอะไรเลย <laughs> รำคาญผีชิบหายเลยวะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดี แปดร้อยสามสิบสาม คนดูด้วยนะ ทุกคน มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่ผมจะเข้าไปข้างในอะ รำคาญผีนี่แหละ มา ระวังนะ ระวังหลังคานะ ระวังหลังคาหน่อย ออกหน่อย เฮ้ย แม่นจังวะ ฝ่าไม้ล่วง เอา โอ้ย หลังเข้า โอ้โห ดูดิ นิดเดียวอ่ะ ทุกคน ไอ้สัสเอ้ย หลังเข้าแตกทุกคน จะได้ฟาร์มาสอยู่แล้วอ่ะ มันเยอะเกินนะครับ ปืนดีๆทั้งนั้นเลย เอ้าทำไมพวกนี้แตกหมดเลยวะ เฮ้ย อะไรวะ มีโปรมาเหรอ ไอ้พวกเมื่อกี้มันแตกหมดเลยอ่ะ ไอ้พวกที่มันใช้ปืนดีๆอ่ะทุกคน เฮ้ย ผมเริ่ม <laughs> เริ่มไม่ค่อยไว้ใจอีกแล้วครับ ถ้ามันผิดปกติอย่างเงี้ย เนี่ย ไอตัวเนี้ย มันยิงผมนะเมื่อกี้ โอ้ย ใครมันเชิญตี้อะไรกูมาตอนนี้วะ โอ้ แม่งยิงตายยากตายเย็นจัด เฮ้ยกึ่ง ได้กึ่งแล้ว ได้กึ่งแล้ว เจม โอ้ประธานมาให้กูแล้วกึ่งอัตโนมัติ เฮ้ยฟาร์มาสว่ะ เอาฟาร์มาสล่วง เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เสียงเท้าตรงไหนวะ เอ้า เอ้า ไม่ใช่ เฮ้ย กูยิงฟาร์มัส เอ้า ก็ศพนั้นฟาร์มัส เฮ้ย เอาฟาร์มัสกูหาย เฮ้ย ฟาร์มัสหาย เฮ้ย ฟาร์มัสหายไปไหนวะ เฮ้ย นี่ก่อเหล็ก โอ้ นี่เอาปืนที่พี่เอาปืนที่พี่แล้วโอ้ย โอ้ไม่ทัน เฮ้ยฟาร์มาหายไปไหนวะ โอ้ ฟาร์มาหาย ฝันดีนะครับทุกคนฝันดีนะฝันดีนะครับ bye bye นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับขอโทษด้วยนะครับวันนี้อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยเพราะว่าเดินเดินไม่เจอคนเลยนะครับ ฝันดีนะไปจริงๆแล้วนะครับฝันดีนะครับผม เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ